Phone phone หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ one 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 two three four five one one five one one five ศูนย์
ว่าอะไรเขาไม่
เขาว่ามาพานไปสอนอดีกว่าไหมมันน่าจะหลงมันน่าจะหลงอันเนี้ยคุณน่าจะหลงที่มาถูกไหมว่าไปสอนอดีกว่า R R สามห้า R สาม G T R R สามห้า
Yeah, yeah, nice car, bro. Nice car.
อ่า auto car auto car
Do you know do you know Lisa?
G G auto car อ่าเอ่อมิกกี้เมาส์
Lisa.
ฮะ
เอ้ยเมาส์ ยูทูบ ยู ยูทูบอ่า
Yeah.
name มาลีมาลีสวยมากฮัลโหลได้ยินเปล่า
ไม่เห็นมันมันเปลี่ยนโหมดรถยังไง
ไม่ต้องเปลี่ยนมันอยู่ข้างล่างเลยมันไม่ต้องเปลี่ยนมันเห็นข้างล่างเลยกด E เข้าไปเนี่ยมันจะเป็นสีแดงเลยนะอะไรวะมันไม่เห็นมันฮัลโหลคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงคุณครับ
เขากดเขากดเข้ามาแล้วมันจะเป็นใช่เป็นจักรยานสีแดงแต่ไม่ใช่ห้าร้อยโล
ฮะ ไม่ใช่มันอยู่ข้างล่างเลยเนี่ย
Yo, how much are cars here, bro?
เอออะไรของมึงเนี่ยฝรั่งโบอีกทีหนึ่งกูฟันปากเลยนะ
What do I mean? Wait, what's your name, bro?
ตอตติตอตติเนมตอตติ
Damn, that's a cool name, bro. What, like the footballer?
I'm fine thank you and โอ้โหคุณครับคุณคุณคุณ
ครับ
เออชื่ออะไรอะครับมานี่หน่อยชื่อชื่ออะไรอะครับ
ครับ
ชื่ออะไรเหรอ
ชื่อไข่ต้มครับ
โอเคครับเบอร์หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ทักมาหน่อยได้ไหมครับ
พี่ขายของเหรอ
ใช่ใช่ใช่หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นะ
โอเคครับพี่
โอเคโอเคเขาไม่ได้มากับคนเมื่อกี้หรอเนี่ยมากับคนนี้ป่ะ
ไม่ใช่ครับฝรั่งอะนะพี่
ใช่ใช่เขานึกว่าไม่ได้มากับคนนี้หรอเนี่ยคนเนี้ย
Bro, got no money. Fucking hell.
อะไรนะไอ้บัวไอ้ที่นี่มันฝรั่งหรือเปล่า เนี่ย
What did you say?
อะไรนะเดนยัง เซ
What did you say? What?
เออเดนยังเซเหรอไม่เขา เป็นฝรั่งเปล่า
No, I said, what did you say, bro?
ไม่ไม่เขามาซื้อรถมึงลองคุยกับมันดิลองลงมาคุยกับมันดิ
What is that blue truck on the...
Hello.
Yeah, what you saying, bro?
โอ้งงว่ะเขาพูด ว่าอะไร
Oh shit, you're a nigga. Yeah, yeah.
เฮ้ยมันด่าผมไอ้ดำอ่ะ
Bro,
เอ้ยเอ้ย shut up shut up
finally I found a nigga, bro.
Where you come from?
From England, bro.
England.
Yes, sir.
คือ อะไรวะ
What's your name?
Lucas, bro, Lucas.
แล้วมึงคุยกับมันเด้อเดี๋ยวพี่มาจักรเฮียอะไรของมันไม่รู้มันอยู่ประเทศอะไรอ่ะอ๋อเป็นคนอังกฤษเหรอ ทำไมมันถึงมาเล่นประเทศไทยอ่ะ
What is your name, bro?
ทำไมถึงมาเล่นประเทศไทยอ่ะ ถามมันดิ มีใครพูดอังกฤษเป็นบ้างวะ อ่า ขออนุญาตได้ไหม ขอแทงไปได้ไหมเดี๋ยวไปคุยกับฝรั่งนะไอ้บูไอ้บูพามันลักไปเที่ยวแล้วกันไอ้นี่ พาพามันเป็นพันเป็นสอนมาเล่นแล้วกัน
สองคนเหรอ
ไม่รู้ว่ะ อ่า phone phone หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ one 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 two three four five one one five one one five ศูนย์
One one one
One one one five zero
Ah, okay.
Phone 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 one one five zero มึงเข้าใจไหมเนี่ยว่าเบอร์กูหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์น่ะ มันรู้ไหมเนี่ย อ่า phone one one five zero
Yeah, bro. I'm Lucas, bro.
ถ้า you need money you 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 call one one five zero
Oh, really?
One one five zero ถ้า you need money
อ่า year old อายุเท่าไหร่ year old year old อ่ะ
I'm eighteen, bro.
ตีเช้าวะมีใครเล่นตอนเช้าวะ
เฮ้ยมีใครมีใครพูดอังกฤษเป็นเบื้องอ่ะ ฝรั่ง
เป็นครับผมพูดเป็น
มีใครอังกฤษเป็นเบื้องวะเก่งๆอ่ะ
ผมไงพี่
มึงพูดเป็นมึงพูดได้เหรอไอ้เฟกมึงอย่าไปเรื่อย
อ้าวจริง
ไอ้ไว้พูดเก่งไอ้ไว้พูดเก่ง
อ่ะ
How
เอฟเอฟไอ้ไว้นะไอ้ไว้พูดเก่งนะ
ไว้พูดเป็นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมพูดภาษาไทยยังไม่ชัดเลยพี่
อ๋อ
เขาบอกว่าอะไรเธอ
Yes, sir. Devil, bro, you're a nigga. I love you, bro. I like you, bro. I like your style.
กูงงตึ๊บเลย
เอ้ยเอ้ยถ้า you need money you call one one five zero call สิ
Oh, okay.
<laughs> ขอสิ
call ไป call ไป
Yeah.
จ้า
Yo, yo.
Need money นะ
สวัสดีสวัสดี ได้ยินไหมเนี่ย
เออเออ you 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 say
Bro, why you so loud, bro?
โอโอเคโอเคเย็ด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 
Yeah, yeah. Someone tell me to call this number if I need money, bro.
Say you say
เออโอเค
I need money
กูไม่รู้เรื่องว่ะ มันพูดอะไรวะ ไอ้เหี้ยมันพูดอะไรวะเธอ
พูดว่าอะไรเขา
เอ่อเขาเขาว่ามาพานไปสอนอดีกว่าไหมมันน่าจะหลง มันน่าจะหลงไอ้เนี่ย คุณน่าจะหลงที่มาถูกไหมผมว่าไปสอนอดีกว่า ขออ่าขอขออนุญาตนะ ขออนุญาต มา
Oh shit. Oh shit.
เฮ้ยโทษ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 โอชิดโอชิดมานี่ เดี๋ยวพาไปสอนอไอ้บูไปเจอสอนอบู รถพังว่ะ เดี๋ยวพาไปตามหาญาติ ญาติน่าจะตามหาเขาอยู่อ่ะ เขาหลงอันนี้มาข้ายังไม่อยากจะทำเจ้านะ แต่ว่า แค่ฟังเสียงเจ้าไม่ออก ข้าต้องพาเจ้าไปสอนอตลิ่งชัน
โพลิส
พอละก้อน โอเค โอเคไหมโอ้ยพอขายยี่สิบเอ็มแพงไป ยตำรวจครับ
ครับ
พอดีผมพาเขามาครับ เขาน่าจะหลงญาติเขาไม่รู้อยู่ไหน เขาเป็นคนแคนาดา
คนแคนาดาพี่เขาน่าจะหนาวนะนี่
ใช่ เขาน่าจะ <laughs> หลงประเทศเข้ามาครับ ผมพูดอังกฤษไม่ค่อยเก่งอ่ะ ใครพูดอังกฤษเป็นเบื้องอ่ะ
Yo, I got a brother as well, you
มึง พามันไปดีๆก็ได
นั่นอ่ะ อันนี้สาระนะผมไม่ได้ปั่นนะ
้
I got a brother as well, bro.
Sorry นะ sorry นะ
You know, you, you no, it's all good, bro. You know my brother?
พี่ชายเอากลับด้วยเหอะ
My brother, you know Lisa.
มันพูดภาษาอะไรวะ
คุณตำรวจช่วยหน่อยนะครับเขาตามหา ญาติอยู่
Bro, you know my
ฮะ
พี่พี่สาวเอากลับด้วยเหอะครับผมขอร้อง
brother, my brother Lisa. Lisa.
เอากลับไปเถอะ
You know my brother.
เอากลับไปเหอะ
R R สามห้า R สาม จี ที อาร์ R สามห้า
Yeah, yeah, nice car, bro. Nice car.
อ่า auto car auto car
Do you know? Do you know Lisa?
จี จี auto car
You know Lisa?
ของ อ่า <laughs> ของพี่เอก
You know Lisa, bro?
จี จี auto car ของพี่เอก เย็ดเย็ด เย็ด
What that mean, bro? Oh, you know Lisa, my brother.
รีซอ เอ็กดี
You know Lisa.
เหรอ
Yeah, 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 my brother, bro.
รีซอ เอ็ก ดี เหรอ
Yeah, my brother, bro.
มันพูดเฮียอะไรเนี่ย มันสั่งอย่าง
Excluding Divine, bro.
ถ้าทางเขาน่าจะหนาว
Yeah, that my brother.
หน้าสอนอครับ
You good?
พาพาคนเขาหลงทางมาส่งมาหาญาติ
พี่พาไปพี่พาไปสภาดิน่าจะมีคนเก่ง
มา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 ค่าอ่าขอขอขอ sorry
It's all good.
อะไรอ่ะ
มันพูดอะไรวะ so good
อะไรพี่พี่ราเชล
เอ้ยเราพูดอังกฤษเป็นไหม
นี่นี่นี่อ่ะนี่
คนไหนพูดอังกฤษเป็นบ้างอะครับ
ไหนไม่รู้เนี่ย
พูดไม่เป็นครับ
ฟังออกแปลได้ไหม
ไม่ได้ครับ
โอเคครับ แม่งแต่งตัวแบบ โอ้โหเฮียเหมือน dark web เลยนะมึง อ่า YouTube and เอ้ยเธอบอกให้มันมาดู YouTube ทำยังไงอะ stream อะเธอเอออ่า เออมิกกี้เมาส์เอ้ย
Mickey Mouse.
เมาส์ YouTube ยู YouTube อ่า name มาลีมาลีสวยมาก ไลฟ์สดไลฟ์สดอ่ะ live live stream live stream
Live. Oh, you streaming? Let me see.
Yes yes yes
Stream on YouTube
ข่วยกูพูดถูกไหมเนี่ย you know Uh,
Yeah, bro. Oh, the the S- Santa hat.
โอ้โหถ่ายแม่งด่วน
The Santa.
One one point forty eight million subscribers.
เอางี้ มึงซับสคง subscribe อะไรกูไม่รู้หรอก
Bro, you famous, bro.
มันพูดอะไรกูไม่รู้เรื่องหรอก เดี๋ยวกูจะถ่ายให้มันดูในเบอร์เนี่ย ว่าช่อง YouTube อ่านี่มา มึงมานี่ ไอ้หลัง
Bro, my ping's so high, bro.
นี่ ไอ้เหี้ยมา มึงมานี่ดิ ไอ้เหี้ย
Yo, I subscribe you, bro. Is that yeah? It is you, bro. You so famous.
เออ กูฟังไม่รู้เรื่องมึงแปลด้วย มึงแปลด้วย ผมไม่รู้เรื่องจริงนะ ผมไม่รู้เรื่อง โอเค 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 อ่า กูจะพูดไทยได้ไหม
Uh,
Uh,
like I can, I can understand a bit.
อ่า เอ๊ะถ้าที่ให้มันพูดไทยพูดว่าอะไรอ่ะ พี่
Like, I can.
You speak Thai กูงง เลย
I'm so laggy, bro.
อ๋อตรงนี้เขามีอะไรอ่ะ
ที่หนึ่ง
บิงโกไปเล่นดิ
พี่โซกะมาหน่อย
ไปเล่นบิงโกดินะบิงโก
เป็ดเก่า
ทุกเลข
เห็นจริง
ไอ้เหี้ยเขาบินกันไปสิบคนกูเพิ่งมาสี่
ฮัลโหลตรงนี้ใครพูดอังกฤษเป็นเรื่องอ่ะ เธอลองเข้าไปเล่นดิบิงโกดิ
เออ
ได้ของบิงโกอ่ะ
นอน
ฮัลโหลตรงนี้มีใครพูดอังกฤษเป็นไหมครับ ฮัลโหลครับ ตรงนี้มีตรงนี้มีใครพูดอังกฤษเป็นไหม
Hello.
เอ้ยเอ้ยมึงพูดเป็นเหรอน้อง พูดเป็นปะ
Yeah.
ส่งได้กาชาครับ
อ๋อฮัลโหลใครพูดอังกฤษเป็นเบิ้ง
บุญทำบุญทำบุญ
ฮัลโหลครับ ตอนนี้มีใครพูดพูดอังกฤษเป็นบ้างครับ เก่งๆ มีตังค์ให้ครับ
เฮ้ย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 
มีใครพูดอังกฤษเป็นบ้างครับ
กดผิดกดผิดสวยว่ะ
Hello I'm fine thank you พอได้อยู่
ใครฟังใครพูดแปลล่ามเป็นอังกฤษได้บ้างครับ เดี๋ยวให้ตังค์ M หนึ่งครับ มีใครพูดอังกฤษเป็นบ้างครับ เดี๋ยวให้ตังค์ M หนึ่งครับมานี่หน่อยครับ
ที่สิบชื่ออะไรครับ
พูดเป็นครับ
พูดเป็นตรงนี้ครับ ขอไม่ผ่านอ่ะตรงนี้นี่นี่
ไอ้นี่มันเพื่อนผมนี่หว่า
อ้าวใช่เหรอ
เออเคยแกเคยแกเคยคุยกับผมอยู่ที่โรงพยาบาล
นี่นี่ตอดตอดเฮียตอด
อ่าเนี่ยมันมันมันเจอผมอยู่ร้านรถเนี่ย มันมันมาจากประเทศอะไรอ่ะ เพื่อนเพื่อนนายอ่ะอันเนี้ย
มาจาก U K หรือเปล่าคนนี้แฟนหนูเคย
Yo, yo.
อุ้ยอุ้ย What's up What's up อุ้ย
What's up, bro? What you saying, bro? Why there's so many people here, bro?
มันพูดแล้วฟังไม่รู้เรื่อง
A lot
เขาชื่อ
Yeah, there's so many people. Look, there's like a thousand of them, bro.
แปลไม่ออกนะ
What you mean, no, bro? There's like a thousand people there, bro.
ไปไปไป
มึงคุยกันมึงไม่แปลให้พี่ฟังเลยเนาะ
มี
เขาบอกว่าทำไมคนมันเยอะจัง
อะไรจะบอก ทุกคน
พี่
ใครใครที่ได้เมื่อกี้เนี่ย
เขาพูดว่าอะไรอะน้อง
คนที่สาม ถึงสิบอะ
What I mean, bro?
เขาบอกว่าทำไมตรงนี้คนเยอะจัง
ใช่ครับได้
ถามมันดีกว่าว่ามันน่ะ
คนที่สาม
มันไปโหลดอะไรมาทำไมมันอยู่ที่นี่
ได้ เหมือนกันทุกคนเลยนะ
What did he say, bro?
คนที่สิบไม่ได้ไม่ได้ skin นะมัน
ไม่เราถามมันได้ไหมว่าทำไมมันมาถึงมาเล่นที่นี่อ่ะ
มัน กดมาคนที่สิบรัวจัดอะมันอันดับเดียวกันเต็มไปหมดเลยวะ
ถามให้หน่อยได้ไหม น้อง
มาครับ ต่อแถวมาเลย
เฮ้ยน้องมีใครได้ยินไหมเนี่ยถามมันให้หน่อยดีว่าทำไมมันมาถึงมาเล่นเนี่ย
ไม่ใช่หายเดี๋ยวเดี๋ยวดูชื่อแป๊บนึงอันดับต่อไปมันแจกของเท่ากันอยู่แล้วเนี่ย
น้องได้ยินพี่พูดไหมเนี่ย ใส่แว่นใส่แว่น
เฮ้ยใครตอบมั่วบ้านงาน
ครับ
พูดพูดให้เรื่องว่ะ
ฮัลโหลข้างหลังอ่ะไม่ไม่ ใครมั่วบ้านงานไม่มีอ่ะ
ทำไมมันมาเล่นเนี่ยมันไม่ไปเล่นเมืองของพวกมันนะ
โบโบ
มัน
แม่งเรียกโบโบ
เฮ้
Yo, yo, yo.
Why why do you come here?
อันดับสิบแม่ งหลายคนเกิน
Oh, I'm bored, bro. Not gonna lie. I heard this this like service very famous in Thailand, isn't it?
เอามามา ใครกดได้บิงเมื่อกี้อันดับสิบผมให้ หมดเลยแล้วกัน
เออเขาบอกว่าเขาเบื่อ
เออนั่นใครใครกดแล้วมาเลยแต่ถ้าใครไม่กด
ที่อื่นอ่ะ
อะไรนะ
โดนนะ
เขาบอกเขาเบื่อที่อื่น
Like I'm I'm already
เขาเบื่อที่ อื่น
I'm already big there, bro.
เขาอยากมาเล่นที่ไทย
อ๋อ
Like I'm already big in the U K, bro.
แล้วว่าอะไรอีก
Again again again
I'm already big in the U K server, bro. So I'm bored. So I'm, I just just walk around in it. Like I got a brother as well called um Lizo.
ไม่มี บิงเหมือนกันบิงก็คือบิงอะ
Yeah, that's my brother, bro.
slowly ได้ ไหม slowly slowly
เขาแปลแปลแปลเขาว่าอะไรนะแปลสิแปลหน่อยน้อง
Oh, sorry, bro. Sorry. So basically, yeah, I got a brother called
ใครได้แล้วออกเลยนะใครได้แล้วออก
Lizo. That's my brother.
อ๋ อ
X D Gang. Yeah, that's my brother, bro.
รู้จักรีซอร์ด้วยเหรอ
ครับผม
อ้าวไม่มีใครแปลเลย
ฮัลโหลใครใครมั่วบ้านงานไปเช็คยอดเช็คย้อนหลังเด้อ
เขาบอกว่าเพื่อนเขาอะรีซอร์เพื่อนเขารีซอร์เป็นเป็นเพื่อนเขาแนะนำมา
อ๋อ เออเฮียเฮียบอสเฮียบอส
ใครไม่ได้กดบิงโก
เฮียบอส
ครับ
ไม่มี
แปลอังกฤษ
ครับครับ
อะไรออก
เป็นไหม
ครับครับ
โดนนะ
ครับครับครับเฮียต่อครับ
ลองคุยเขา เฮียบอสพูดอังกฤษได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมไปเจอเขาอยู่ร้านรถเนี่ย
อ๋อครับครับครับ
เขาถามถามให้หน่อยว่าเขา
ฮัลโหลปิดดูบน
อายุเท่าไหร่แล้วมันไม่มีปิงหรอมาเล่นนะ
บนหัวมีคนได้ด้วยนะ ใครไม่เตรียมเช็คย้อน หลังให้หน่อย
Hi bro, how you doing?
I'm good, bro. What about you, bro?
I'm good, man.
Yeah, man. What's up, bro?
Uh, what about your ping and your
มึง คุยภาษาอะไรกันวะ
your com, your C P U?
Oh, my ping is two hundred twenty, bro.
Yes.
It's normal. I, I used to play in a gang.
Sorry?
I used to play in a gang. X D gang. I used to be in there.
three hundred?
แม่งเออ
two hundred, bro.
เขาปิงสามร้อยกว่าเฮียตอน
โอ้โห
โห
ครับ
แล้ว
ครับ
โอ้โหผมไปเจอเขาอยู่ร้านรถไงแล้วเขาถามเขาให้หน่อยว่าเขามามาเล่นที่นี่นานหรือยัง
Hey, uh, how long you came here from to this country?
Oh, I, I came in today, bro.
Just today?
Yeah, yeah, yeah. I used to I used to play with um Lizar, bro. I used to be in his gang.
ฮัลโหลมานี่ดิ
ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
อ๋อโอเคเขาเพิ่งมาวันนี้ครับเขาเล่น
มานี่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 
อยากเขาปกติเขาจะเล่นกับคนชื่อรีซอร์ครับแก๊งของคนชื่อรีซอร์ครับ
อ๋อบอกว่ารีซอร์ไม่ได้อยู่นี่
Hey bro, Resort is not is is not here.
Oh yeah, I know, I know, I know. I, I played with him before. Like I, I was in his gang. I, I played for his gang.
What is what his gang?
X D. X D, bro.
แปลว่าอะไรอ่ะ
เขาเขาบอกว่าเขาเคยเล่นกับรีซอร์มาก่อนครับเขาเคยอยู่ในแก๊งรีซอร์ชื่อ
Excluding the winding.
เอ็กซ์ ดี อะครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วกูงงเติบเลยแล้วเออบอกว่ารีซอร์ไม่ได้อยู่นี่แล้ว
รีซอร์ is not been here now
เออไป ไป
Oh yeah, yeah, I know, bro.
always yeah.
Yeah, yeah, I know, bro. I know, I know. I just walk around in it, like find something new.
บอกว่ามามามาอยู่ครอบครัวที่นี่ไหมล่ะครอบครัว เฮียเฮียรับไว้ดิ
You need to you need to join you need to join the family family here.
Well, I mean, I could, but I don't really have time in it.
Sorry.
I could, but I don't really have time in it. Like, rarely I come in. I can come in every day, and I got like college and shit, you know.
เขาบอกว่าเขาเวลามีไม่มากครับเขามาแต่เขามาทุกวันได้แต่เขาแต่เขาตอนนี้ช่วงนี้ติดเรียนนะ
อ๋ออายุเท่าไหร่อ่ะ
How old are you man?
I'm eighteen, bro.
สิบแปดครับ
หรั่งฝากบอกว่านน
อายุสิบแปดครับพี่ตอน
อ๋อสิบแปด
ทกหัวเถิกเล่นไฟ
ครับ
โอ้โห
เอ็มด้วยหรอ
โอเค
จ้าต้าอ้วนต้า
บอกบอกว่าเคยลองเอาเวลาไปฟาร์มก่อนก็ได้อย่างนั้นนะมาฟาร์มมามานี่ก่อน
You have to make money.
Oh yeah, chilling, bro.
ถ้าแบบ ถ้าแบบงง
Yeah.
งงเขาถามเขาด้วยนะถ้าเขางงตรงไหนก็ให้ให้ทักเบอร์มาหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์อ่ะผมมีเบอร์เขาอยู่
ครับ ครับ นะครับ If if you have some doubt uh, to to play, you have to call the one one five zero.
เอ้ย แล้วกูก็ไม่รู้ภาษาอังกฤษไอ้ เหี้ยให้ทักมาหากู เอ้ยทักหาเฮียบอสดีกว่า
One one five zero. Oh yeah,
Yeah, yeah, yeah.
yeah, yeah, yeah.
ผมไม่ผมพิมพ์พูดอังกฤษไม่ได้อะ
Okay.
And, and also you can call me
แต่เฮียแค่คำแนะนำเขาก็พอนะแบบ
to ได้ครับได้ครับ
เออว่าฟาร์มฟาร์มตรงนู้นตรงนี้พอไม่ต้องไป
two one three seven seven two two one three seven two is my number.
What what's your number again? Sorry.
Two one three seven two.
มาเขียนว่าอะไรเนี่ย
Is that you?
Yeah, that's me.
Okay. What is your name, bro?
Boss.
Boss.
Yes.
Are you like the big boss?
มันเขา อยู่ยูเครนใช่ไหมเนี่ย
No, no, bro. Where where you come from?
England, bro. United Kingdom.
เขามาจากอังกฤษครับอังกฤษ Which part of England?
เธอเล่นไหมเขาถามว่าอยากแก้ตัวไหมเนี่ยอันเนี้ย
Manchester, bro.
เขามาจากเมืองแมนเชสเตอร์อังกฤษครับ
โอ้โหมึงอยู่ใหญ่ทนซะด้วย
ครับ
บอกว่าอ่าเข้ามาฟาร์มแล้วก็เก็บเงินซื้อรถบอกมันอะบอก